โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพระ ขึ้น แปด ค่ำ เดือน เจ็ด ปีมะเส็ง ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานจะราบรื่นไปได้สวย หากมีปัญหาในเรื่องงาน ผู้ใหญ่เพศหญิงจะมีส่วนช่วยเหลือในงานของคุณได้ การค้าขายต้องอาศัยความอลุ่มอล่วย อย่าแข็งกร้าวจนเกินไป จะทำให้เสียการใหญ่ได้ การเงิน อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีในการหาเงิน ต้องปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ ปรับกลยุทธ์ ทำโปรโมชั่น จะทำให้คุณสร้างรายได้ได้มากขึ้น งานที่ต้องเดินทาง หรือติดต่อซื้อขายกับต่างชาติ ก็จะทำเงินได้ดีขึ้น ความรักและครอบครัว อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากนัก คุณมักจะเอาเรื่องเอาราว แม้เรื่องไม่พอใจเล็กน้อย จึงทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ ส่วนคนโสด ระวังจะถูกสะบั้นรักจากคนที่คบอยู่อย่างไม่รู้ตัว อย่าไปคาดหวังอะไรมากนัก สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความเมตตารักใคร่ มีโชคจากเสน่หา ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความสงบสุขทางใจ สุขภาพแข็งแรง เวลามงคล สิบแปดนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน แม้สถานการณ์รอบตัวจะไม่นิ่ง หรือมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้น แต่คุณมีโอกาสแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่ใช้สติและความเข้าใจ แทนที่จะใช้อำนาจ หรือกดดันคนอื่น เหมาะกับการวางกลยุทธ์ในระยะยาว และการสร้างความสัมพันธ์ทางงานที่มั่นคง อย่าเร่งรัดให้ได้ผลลัพธ์ทันที เพราะความอดทนจะนำผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่คุณคาดคิด การเงิน คุณเครียดเรื่องเงิน และมักจะมีผลถึงร่างกายให้เกิดความเจ็บป่วย ตรงจุดนี้ให้ระวัง เพราะอาจจะทำให้ต้องเสียเงินเพิ่มมากขึ้น จากการต้องพาตัวเองไปรักษาร่างกาย วันนี้งดการลงทุน และให้แบ่งเงินบางส่วนตามกำลังเพื่อการทำการกุศล จะช่วยลดวิบากกรรมด้านการเงินได้บ้าง ความรักและครอบครัว รักที่เคยมีอุปสรรค หรือความไม่เข้าใจกันในช่วงก่อนหน้านี้ จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี คุณจะพบทางออกให้กับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างคนรัก หรือคนในครอบครัว คนโสด มีเกณฑ์ได้พบกับความรักในแบบที่คุณรอคอยมานาน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน ในวันนี้ ลักษณะของงานที่คุณรับผิดชอบ อาจเกินกำลัง หรือเกินความจำเป็น สิ่งที่ควรระวัง คือการไม่กล้าบอกความจริงกับหัวหน้าหรือทีมงาน เพราะกลัวจะถูกมองว่าไม่รับผิดชอบ แต่การแบกไว้ทั้งหมดเพียงลำพัง อาจนำไปสู่ความผิดพลาดได้มากกว่า การสื่อสารถึงข้อจำกัดของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยสร้างความเข้าใจ และเปิดโอกาสให้มีการกระจายงานอย่างเหมาะสมมากขึ้น การเงิน หากคุณกำลังมองหาการขยับขยายด้านการเงิน เช่น การซื้อที่ดิน หรือทรัพย์สิน นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการศึกษาข้อมูล และวางแผนอย่างรอบคอบ ขอให้พิจารณาจากความสามารถในการจ่ายจริง ไม่ใช่เพียงจากความต้องการ การมีทรัพย์สินที่มั่นคง จะช่วยสร้างความปลอดภัยในระยะยาว แต่หากเร่งรีบเกินไปโดยไม่ประเมินสถานการณ์ อาจกลายเป็นภาระทางการเงินที่เกินตัวได้ ความรักและครอบครัว ความรักยังอยู่ในช่วงทรงๆ หากมีคนคุย ก็จะยังไม่มีความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ คนรัก ครอบครัว ที่มีเหตุระหองระแหงกันมาก่อนหน้านี้ วันนี้จะได้โอกาสเหมาะ ที่จะกลับมาทำความเข้าใจกัน รักกันดังเดิม ส่วนคนโสด ก็ยังคงโสดต่อไป สีมงคล สีเขียว เสริมสุขภาพจิต และสุขภาพกายที่ดี มีความมั่นคงทางจิตใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความรัก ความเมตตา ปัญหาความรักและความสัมพันธ์คลี่คลาย เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้การทำงานของคุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่มีโอกาสก้าวหน้า คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย และมีความรับผิดชอบมากขึ้น ผลลัพธ์จากการทำงานหนัก จะช่วยให้ฐานะการเงินของคุณดีขึ้น และสร้างความมั่นใจในเส้นทางอาชีพ การเงิน งานติดต่อ ประชาสัมพันธ์ หรืองานที่เกี่ยวกับของสวยงาม ความรัก และครอบครัว จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับคนรัก หรือการเริ่มต้นร่วมชีวิตใหม่ โชคทางการเงินของคุณก็มักจะมาจากคนรัก การเงินคล่องมือ ไม่มีปัญหาอะไรกวนใจ ความรักและครอบครัว ผู้ใหญ่เพศชายในครอบครัว จะคอยช่วยเหลือคุณในด้านต่างๆ ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจ สาวโสด ก็มักจะมองหาหนุ่มใหญ่ที่มีความอบอุ่น พึ่งพาได้ วันนี้คนรักจะให้โชค หรือได้ของขวัญของมีค่าจากคนรัก ครอบครัวอบอุ่น มีความมั่นคงมากขึ้น สีมงคล สีเขียว เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล หกนาฬิกา ถึง เจ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน หากคุณทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันสูง วันนี้อาจรู้สึกว่าต้องป้องกันตนเองอยู่ตลอดเวลา มีความกังวลว่าความผิดพลาดเล็กน้อยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ขอให้คุณประเมินกระบวนการทำงานอย่างรอบคอบ และเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด หากคุณทำงานรับจ้างหรือค้าขาย ลูกค้าเก่า หรือปัญหาเดิม อาจย้อนกลับมากระทบรายได้ อย่าเพิ่งปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มากเกินไป แต่ให้เน้นควบคุมคุณภาพ และรักษาเสถียรภาพไว้ก่อน การเงิน คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้น วันนี้เก็บเงินอยู่ และได้เงินง่ายกว่าทุกวัน งานที่เกี่ยวกับการออกแบบที่อยู่อาศัย สปา นวดผ่อนคลาย อาชีพที่เกี่ยวกับสุขภาพ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้อาจเบื่อเบื่อกับความรัก ไม่อยากตามหาใครให้เหนื่อย การอยู่คนเดียว อาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ คนมีครอบครัว ควรให้เวลาส่วนตัวแก่กันและกันให้มากขึ้น จะช่วยให้สัมพันธ์รักที่เคยกดดันคลี่คลายได้ แต่โดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไร สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ เวลามงคล สามนาฬิกา ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณมีความเป็นผู้นำ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีแรงปรารถนา ความต้องการ ความฝันที่รุนแรง และสามารถนำพามันไปได้ วันนี้จะประสบความสำเร็จในงานอย่างงดงาม ได้รับความนับถือ ทั้งยังมีพระเดชและพระคุณเพิ่มอีกด้วย การเงิน คุณหาเงินง่าย แต่มักจะไม่ชอบหา วันนี้ชอบใช้เงินตามใจตนเองมากกว่า มีเกณฑ์ใช้เงินหมดเปลืองไปกับการเที่ยวเล่นสนุกสนาน สำหรับผู้ที่ต้องการใช้เงินในการลงทุน วันนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณทางด้านเงินทุน การเงินไม่ติดขัด แต่มักจะไม่เหลือเก็บเช่นกัน ความรักและครอบครัว ในความสัมพันธ์ของคนมีคู่ อาจพบความทุกข์ใจที่เกิดจากการระลึกถึงความสูญเสียในอดีต แม้จะรู้สึกเศร้าโศกบ้างในช่วงนี้ แต่การสื่อสารที่จริงใจและการปรับเปลี่ยนมุมมองร่วมกัน จะช่วยให้คุณทั้งสองผ่านพ้นอุปสรรค และก้าวสู่ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้น ส่วนคนโสด ขอให้เปิดใจ มีสิ่งใหม่ที่คุณควรไปค้นหา สีมงคล สีเขียว เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สามนาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน การงานในวันนี้จะมีคุณเป็นศูนย์รวมใจของเพื่อนร่วมงาน ความเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทรต่อกันและกัน และความสามัคคี จะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จ การเงิน คุณมีแผนที่จะหารายได้จากต่างประเทศ หรืองานอื่นที่แตกแขนงจากงานเดิมที่คุณทำอยู่ รายจ่ายคุณยังมีมาก จึงควรระมัดระวังในการใช้เงิน ส่วนรายได้เริ่มดีขึ้น และมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นอีกเรื่อยๆในอนาคต ความรักและครอบครัว คุณพยายามหลีกหนีปัญหา ไม่ตัดสินใจ ปล่อยปัญหาให้คาราคาซัง บางทีคุณก็รู้สึกไม่โอเคกับความสัมพันธ์ แต่คุณก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะเดินออกมา ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นก่อน จนอาจทำให้รู้สึกอึดอัดไปบ้าง เพราะต้องคอยปิดกั้นอารมณ์ ปิดกั้นตัวเองเอาไว้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล สิบสองนาฬิกา ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน จะมีความไม่แน่นอนในการงานที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงแม้จะทำให้คุณรู้สึกตกใจในช่วงแรกแต่การล่มสลายของระบบเก่าเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณได้ค้นพบแนวทางใหม่ๆที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพในการทำงานในอนาคต การเงิน การค้าขายโดยเฉพาะสินค้าขนาดใหญ่โครงการขนาดใหญ่อสังหาริมทรัพย์จะทำเงินให้กับคุณได้มากรายได้คล่องมือรายจ่ายก็มากเช่นกันแต่ยังไงคุณก็ยังมีเงินเหลือเก็บวันนี้มีเกณฑ์ใช้เงินก้อนใหญ่กับครอบครัวด้วย ความรักและครอบครัว คุณต้องรู้จักวางแผนและบริหารจัดการเวลาให้ดีในเรื่องความรักสำหรับคนโสดควรตั้งใจทำความรู้จักกับคนที่มีความสนใจร่วมกันส่วนคนมีคู่ควรสรรหาช่วงเวลาร่วมกันในแต่ละวันเมื่อคุณรู้จักจัดสรรเวลาให้ถูกจังหวะความสัมพันธ์ก็จะเติบโตและอบอุ่นตามธรรมชาติ สีมงคลสีขาวสีครีมสีเหลืองเสริมความเข้มแข็งความมุ่งมั่นพยายามการงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคลทิศตะวันตกเสริมสุขภาพความสุขสบายกายใจและสง่าราศี เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา